สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยน น้ำมันเบรกนะครับ ของ Isuzu Dmax นะครับ ปี 2008 นี่ครับกระปุกน้ำมันเบรกจะอยู่ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับแหวนข้างปากตายเบอร์ 10แหวนข้างปากตายเบอร์ 8 น้ำมันเบรกประมาณ 1 ลิตรนะครับ แล้วก็ ชุดสำหรับดูดน้ำมันเบรกนะครับ เป็นแวคคัมครับ ขั้นตอนแรกก็เปิดฝาครับ ดึงแผ่นกรองออกก่อนนะครับ ตะแกรงกรอง ใช้คีมดึงนะครับ ค่อยๆดึง ทีละด้านทีละด้านครับ ขึ้นมาครับ จากนั้นก็ อันนี้เราจะเช็คนะครับ นี่ครับ ขึ้นเต็มขีดเลยครับ คือความชื้นมีมากกว่า 4% นะครับ ต้องเปลี่ยนออก ดูดน้ำมันเก่า ออกให้หมดนะครับ จะสังเกตได้นะครับ ภายในกระปุกจะมี คราบ ตกตะกอนนะครับของน้ำมันเบรกนะครับ ให้เรา เช็ดนะครับ เช็ดออก ก็จะดำประมาณนี้ครับ เช็ดออกมา นั้นก็เติมน้ำมันเบรก ลงไปนะครับ ผมจะเติมประมาณขีดแม็กนะครับ จากนั้นผมก็จะใช้แว่นแก้วปากตายเบอร์ 8 นะครับ คลาย ตอนนี้ผมจะใช้เป็น ผมจะทำเป็นล้อหลัง ซ้ายก่อนนะครับ ค่อนข้างแน่นนะครับ ต้อง ต่อประแจครับ ขันออก เสียบสาย ชุดแวคคัมนะครับ ดูดสำหรับดูดน้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ กด เปิดสวิตช์ทำงานได้เลยครับ ก็จะค่อยๆดูดมาเรื่อยๆ ในระหว่างนี้เราก็ต้อง เติมด้านบนด้วยนะครับ ดูน้ำมันในสายนะครับที่ออกมา ต้องไม่ดำนะครับ ต้องเป็นน้ำมันใหม่ที่ไหลออกมา แล้วเราก็หยุดนะครับ ดูด้านบนด้วยนะครับ เติมอย่าให้ขาด เพราะอากาศมันจะเข้านะครับ เมื่อ เห็นว่า ใส่ได้ที่แล้วครับเราก็ปิดนะครับ หมุนน็อต ขันให้แน่นครับแล้วก็หยุดเครื่องครับแล้วก็ดึงออก ครับย้ำอีกรอบนี่ครับเรียบร้อย สำหรับ1ล้อ ต่อไปผมก็จะเป็นล้อ หลังขวานะครับ นี่ผมก็เติมน้ำมัน ลงไปถึงขีดแม็กนะครับ จากนั้นก็ต่อ ทำตามขั้นตอนครับ แล้วก็เปิดเครื่องครับมันจะดูดน้ำมันลงไปเรื่อยๆครับ จนยุบ เมื่อใส่แล้วเราก็ หยุดเครื่องครับพอ นะครับไหลลงไปเรื่อยๆ จากนั้นเราก็จะย้ายมาที่ล้อหน้านะครับ ล้อหน้าซ้ายนะครับ เติมน้ำมันลงไปถึงขีดแม็กนะครับ ล้อหน้าซ้าย ล้อหน้าขวานะครับก็จะใช้ประแจเป็นครับปากตายเบอร์10นะครับ ทำเหมือนกันกับล้อหลังครับ ดูดออกมาจนใสนะครับ ใส่ได้ที่แล้วเราก็ปิดนะครับ เมื่อเสร็จทั้ง2ล้อแล้วนะครับเราก็ ใส่ตะแกรงนะครับ ตะแกรงกรอง ฝุ่นผงนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันให้ได้ขีดแม็กนะครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ